สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับวันนี้แนะนำอาหารของทางสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างนะครับ อันนี้ข้าวแกงไก่นะครับ ถ้าภาษาถิ่นภาษายาวี ถามถามเพื่อนก็จะบอกจะเป็นว่าอ่านาซิ อ่านาสนานาซิกุลาอาเยนะครับนาซิกุลาเยนาซิกุลาเย นะ ถ้าเป็นภาษากลางก็น่าจะเปลี่ยนมีการเปลี่ยนนิดหน่อยนะ นาซิกุไล อายัมนะฮะนาซิกุไลอายัมบาฮาซามาเลนะครับภาษากลางที่มาเลใช้ หรือว่าบาฮาซาอินโดนีเซียเนี่ยเขาจะใช้เหมือนกันนะครับ เป็นภาษาอินโดภาษามาเลเนี่ยเหมือนกัน คือเรียกว่านาซิกุไลอายัมนะแต่ว่าถ้าเป็นภาษาถิ่นทางภาคใต้นะครับ อ ของปัตตานียะลานราธิวาสแล้วก็ทางรัฐกาลันตันนี่ก็จะออกเป็น นาซิ กุลาอาเยนะฮะ ก็ตรงนี้เป็นแกงไก่นะครับ นี่ครับแกงไก่แล้วมีปลาปลาแห้งนะครับ ก็ ikan kering เอ่อ อีแกกะริงอีแกกะริงนะครับ ikan จะเป็นสำเนียงกลาง อ่าอีแกเนี่ยจะเป็นอ่าสำเนียง ทางยาวีครับทางปัตตานี อันนี้เป็นข้าวเดี๋ยว ข้าวหรือข้าวเหนียวเนี่ย อืม ข้าวข้าวเหนียวครับ นาซิปุโลนะครับเป็นข้าวเหนียวนะ ข้าวเหนียวกินกับแกงไก่แล้วก็ปลาแห้งนะ โอ้โห ผมว่าชักจะ work แล้วเนี่ย เออผมไม่มีช้อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาช้อนนะ นี่ครับก็เทแกงไก่ลงแล้วนะครับ นะ อืมอร่อยครับ รสชาติเข้มข้นที่นี่แกงเขาจะเข้มข้นมันมะพร้าวมากครับ ใช้มะพร้าวแบบสุดยอดนะ อืมข้าวเหนียวโอ้แกงไก่กับข้าวเหนียว work ครับ work ปลาปลาแห้งบ้างครับ โอ้โห อร่อยจริงๆครับ ผมซื้อจากร้านบังหนูดนะครับ จะอยู่ตรงวงเวียนมอปัตตานีนะครับ หน้ามหาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี ตอนเช้าๆจะมีขาย อืม อืม อร่อยครับ อืมกินกับปลาตรงนี้ข้าวเหนียวสุดยอดมาก แล้วรสชาติเข้ากับแกงไก่ นะ ข้าวเหนียวแกงไก่ครับ อืม อืมแล้วมาแกล้มปลาเค็มอีก มันไม่ใช่เค็มนะ ไม่ใช่เป็นปลาเค็มแบบปลาเค็มเรา เขาจะแบบ มันจะมีออกเค็มหน่อย อืมข้าวเหนียว ทั้งมันทั้ง อันนี้ โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอดนะฮะ เมนูนี้อร่อยมากครับ อันนี้เป็นข้าวเหนียวครับ บางอย่างบางทีเนี่ยเขาจะเป็นข้าวมันนะเรียกนาซิดาแกนะครับ จะเป็น เอ่อข้าวข้าวมันกินกับแกงนะ อืม มีเสียงจุ๊บจับจุ๊บจับอะไรหน่อยนะ เพราะว่า ผม กินไปพูดไปแล้วก็ ปากมันก็จะต้องอยู่ใกล้กล้อง เพราะว่ามันไม่ได้มีไมค์แยกนะครับอ่า บางคนอาจจะงงใช้มือกิน คือจริงๆอ่ะ ผมไม่มีช้อน แต่ของที่เนี่ยกินบางอย่างเนี่ยให้เข้าถึงรสต้นต้นตำรับ รวมทั้งอย่างที่อินโด ที่มาเลหรือว่าที่ที่ อินเดียเนี่ยเขากินใช้มือนะครับ อ่าอย่างทางอีสานทางอะไรของเราเนี่ยทางเหนือก็ต้องกินใช้มือ หลายประเทศทางเอเชียเนี่ยการใช้มือแม้กระทั่งภาคกลางสมัยก่อนที่เขาเรียกว่าเปิบ ติดมาเป็นคำว่าเปิบพิสดารเปิบนี่ก็ต้อง ทานข้าวด้วยมือนะครับ ถึงจะเข้าอาหารรสชาติอร่อย ช้อนส้อมเนี่ยมากับฝรั่งนะครับ อาหารไทยอาหารเอเชีย อาหาร Southeast Asia แบบดั้งเดิมเราต้องทานกับมือนะครับ ถึงจะเข้านะ นี่ก็ข้าวเหนียวแกงไก่ ปลาทอดนะครับปลาแห้งทอดนะฮะ อร่อยมากครับนะฮะ จาก ปัตตานีนะครับ มาที่นี่เมืองปัตตานีอาหารอร่อยหลายอย่างมา แล้วก็ลองหาทานดูครับ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ สวัสดีครับ